แสงคำแต่เองเอาแม่ยายเองเป็นเมียสิคนหนึ่งนะเด็ดคอขาดเลย ข้าไม่อยากจะคิดว่าเพราะเอาเสียเมื่อไหร่ก็ยังได้แสนคำพูดอย่างยโส ระวังนะลูกเขยคนใหม่แม่ยายเองนะเป็นคนมาจากกรุงเทพจะเป็นเรื่องลำบาก คนสามคนยืนอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ซึ่งยังมีรอยกองไฟแต่เมื่อคืนนี้เบื้องหน้าออกไปเป็นไร่ที่ฟักแฟงยังขึ้นงอกงามเลือดละเกดละกาไปตามเรื่องของมันแก่จนร่วงหล่นแห้งแล้วแห้งอีกจนเมล็ดของมันแผ่พืชพันธุ์ต่อไปแล้วก็ตายไปเป็นอย่างนี้มาแต่เจ้าของทิ้งอพยพสูญหายหากินถิ่นอื่น ไม่มีใครคิดให้สมิงเฒ่าตายแสนคำพูดอย่างแน่ใจไม่ช้าเขาก็ตายไปเองไม่มีใครให้ยาพิษกับเขาแต่เขากินมันเข้าไปทุกวัน เอ็งว่าเหล้าจะทำให้เขาตายถามสีแก่ดูเถิดเขาเองเป็นคนว่าเหล้าจะทำให้อ้วนขึ้นสิไม่ว่า ชายคนที่ถูกเรียกว่าสีแก่แทนที่จะเรียกว่าสีเทาซึ่งความจริงยังไม่เฒ่าชราอะไรแต่เป็นหัวล้านและผมที่เหลือก็งอกทั้งที่อายุเพิ่งจะ50เศษคนจึงเห็นว่าเขาชราแล้ว นอกจากแสนคำคนสองคนคือสีแก่และบุญเกิดเป็นคนที่ไม่มีใครชอบนักพวกวิ่งราวแหม่มช้อยเป็นเพื่อนสนิทของพวกเขาและเขาอาจตายแทนกันได้โดยความจริงคงไม่มีใครกล้าแต่เขารักใคร่กันมากและเขาก็เป็นคนที่เดินป่าได้คล่องแม้แต่ในทุ่งนาเขายังเดินได้ไม่คล่องเท่าเดินป่าชีวิตเขาคือป่าเหมือนคนในกรุงที่กรุงเป็นของจำเป็น เป็นเรื่องลำบากใจมากแสนคำบนยังหนักใจ พวกกรุงเทพต้องฉลาดแล้วปู่สมิงทำไมข้าคิดว่าแกออกจะคิดมากเรื่องผัวพร้อย คิดยังไงวะ ก็คิดสงสัยอยู่ร่ำไปว่ามันเป็นคนดีมีวิชา คนกรุงเทพมันก็ต้องเล่าเรียนสิเกิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องวิชาอื่นสิแกเป็นคนมีวิชาแกกลัวคนอื่นดีกว่าหันไปเล่นงานแกเข้าแกเคยเล่าว่าแกเคยฝันถึงคนสายฟ้าคนสายฟ้า เพื่อนอีกสองคนของแสนคำอุทานแล้วมองหน้ากัน คนสายฟ้า เอ็งเอาอะไรมาพูดแสนคำเรื่องนี้ข้ายังไม่เข้าใจเลย ก็หมายความว่าเป็นคนดีมีวิชาเหมือนสายฟ้าเอ็งเคยเห็นใครทำอะไรสายฟ้าได้ไหมดาบขุนยมยังตัดสายลุงขาดตัดน้ำเป็นทางไปแต่ตัดสายฟ้าไม่ได้มันเร็วเหลือเกินคนดีอย่างนั้นน่ากลัวปู่สมิงกลัวมาก ไอ้เขยใหม่จะเป็นคนสายฟ้าเป็นไปได้เหรอใครมันจะบ้ากันแน่ข้าไม่เชื่อคนหนึ่งแต่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดกันเพราะสมิงเฒ่าเป็นคนเอ่ยปากเอง ลูกปืนยังเร็วกว่าสายฟ้าสีแก้พึมพำจะเร็วกว่าหรือเร็วเท่าก็ทำอะไรสายฟ้าไม่ได้หรอก อาจจริงของเองแสนคำปู่สมิงอาจคิดว่าคนนั้นมีวิชาเก่งกล้าที่แกเปรียบเทียบเหมือนสายฟ้า อย่างนั้นแหละแสนคำรับนี่แหละที่ทำให้แกหันกลับไปหามัน แล้วทำไมเองไม่จัดการให้แกกินยาพิษซะเจ้าเกิดถามง่ายๆเกิดแกนี่โง่หลายนักคนอย่างปู่สมิงเอาแกไม่อยู่หรอกเรื่องยาพิษพอแกรู้มันเป็นยาพิษทันทีไอยานั่นจะกลับมาเล่นงานตัวเจ้าของเองจริงปู่สมิงเลี้ยงผีผีมันต้องคอยบอกแก แล้วนี่เราพูดกันเนี่ยผีมันจะไปบอกแกไหมตอนนี้คงไม่หรอกนอกเสียจากแกลงจากเรือนแกจะเอามันไปด้วยบ้างทิ้งไว้ในห้องบ้างในบ้านบ้างแล้วก็ทางดงเหนือทางไปบ้านดอนมีทางแยกเข้าป่าไผ่มีวิหารหินร้าง มันดงจงอางแสนคำสัตว์อะไรก็ไม่มีนอกจากจงอางคนที่ไหนจะกล้าไป ข้าเพิ่งรู้มา 2-3 วันเนี่ยว่าปู่สมิงไปที่นั่นบ่อยไปที่นั่นบ่อยทำไมเองรู้ถ้าปู่สมิงเป็นคนเล่าแกก็โกหกถ้าแกเล่าแกโกหกเองว่าแกโกหกแล้วในตาข้าข้าเห็นในตาข้าโกหกข้าแล้วข้ามาโกหกเองได้อะไรขึ้นมาก็ข้าตามไปตอนเย็นวันหนึ่งผีตากผ้าอ้อมราวป่าชายดงนู่นต้นไม้เหลืองแดงไปแถบหนึ่งข้าแอบตามแกไปห่างๆแกเดินหายเข้าไปในป่าโปร่งลึกเข้าไปมีแต่เถาวัลย์หนามพ้นเข้าไปลึกยิ่งจะโปร่งแล้วก็มีวิหารร้างเอ็งไปถึงยังไม่ทันถึงพอแดดเหลืองหายก็ได้ยินเสียงจงอางร้องสั่งรูแล้วเอ็งวิ่งถ้าเป็นเอ็งแสนคำฉุนเฉียวอย่าลืมว่านี่กูข้าก็วิ่ง สีแก้รับข้าว่าไอ้เกิดวิ่งก่อนจะเกิดเสียงมันร้องเสียงมันดังเบาหวงเหวงแกมกรีดกรีดใช่ไหมนั่นแหละมันเหมือนจิ้งหรีดแต่ไม่ใช่แน่เขาละเกิดรับแต่อย่างเงี้ยปู่สมิงยังต้องเกรงไอ้ลูกเขยคนนั้นมันไปทำไมวะเขาว่านักเลงที่แท้ย่อมต้องดูเชิงอีกฝ่ายหนึ่งแล้วถ้าบังเอิญเชิงของอีกฝ่ายหนึ่งถูกใจก็ต้องคบหากันสีแก้พูดอย่างเจ้าความคิดกับบุญเกิด ตอนนี้ล่ะแสนคำจะได้รับความลำบากเขาจะไม่ได้แม่ยายเป็นเมียเขาจะไม่ได้อีพลอยอย่างเททั้งบ้านไม่ใช่ครัว บ้าไอ้สีแก่แสนคำเอ็ดข้าไม่ค่อยสบายใจเรื่องอื่นต่างหากแสนคำไม่เคยกลัวใครทำไมมันหนักใจเรื่องนี้มันเข้าไปในเมืองไม่ใช่เหรอมันจะกลับมาเมื่อไหร่ข้าเห็นมีสองอย่างถ้าจะทำอะไรกับคนเหล่านี้ ต้องการให้ผัวเมียมันออกไปจากที่นี่แล้วพยายามให้รู้ว่าปู่สมิงเอาเงินทองไปซุกที่ไหนหรือได้มาจากไหน เรื่องพ่อตายังไม่พูดถึงแต่เราต้องพูดถึงไอ้ลูกเขยคนนั้นก่อนแสนคำว่าก็ให้มันไปเสียหรือให้มันไปเสียด้วยทิ้งอีพลอยไว้ที่นี่ก็ดีใช่นั่นจะดีมากก็ถ้าอย่างนั้นก็ยิงมันทิ้งเสียสีเกิดมีความเห็นตรงกันกับสีแก่ป้าแสนคำก็จะได้อีพลอย แล้วถ้าเอามันไม่อยู่ก็ง่ายนิดเดียวลุ่มอีพลอยเสียให้ยับมันเปิดปากบอกใครไม่ได้มันก็ต้องชวนผัวมันไปนู่น ลุ่มอีพลอยก็ดีสีแก่ยิ้มยังผ่องใสเพราะแน่ใจว่าเรื่องนี้ตัวต้องมีส่วนด้วยอย่างแน่นอนและพลอยก็สวยเหลือเกินดีลุ่มอีพลอยนี่ดีแสนคำลังเลใจ จำไว้อย่าเสียดายก้อนอิฐถ้าจะได้ทองคำสีแก่พยายามจูงใจถ้ามัวห่วงก้อนอิฐก้อนเดียวจะเสียทองคำไป เปล่าข้าคิดว่าจะทำยังไงให้มันตายโดยพลอยอยู่ต่างหากเอ็งอย่าหาว่าข้าเห็นแก่ตัวแต่นี่เป็นเรื่องในบ้านข้ารู้ไว้ก็ถูกกันสิเกิดรับ แล้วใครจะเป็นคนยิงแสนคำถามต่อไป ข้าก็ได้สีแก้รับถ้าจะเอาอย่างนั้นแต่เรื่องพลอยทำไมเองไม่คิดเอาล่ะข้าจะไม่ร่วมกันผลาญมันแต่เองคนเดียวทำไมไม่เอามันเสียก่อนประโยชน์จะได้หลายทางถ้าไอ้ผัวมันตายก็ตายไปถ้ามันไม่ตายนางเมียมันอายเองก็ชวนผัวไปเสียถ้ามันไม่อายเองเกิดติดใจเองมันชวนเองกำจัดผัวมันอีกคนหนึ่งให้เมียสังหารผัวดีกว่าเราสังหารเองมันแนบเนียนผิดกันมันสะดวกผิดกันเกลอเอ๋ย แสนคำเบิงตาไปข้างหน้าแมกไม้เขียวทึบท้องฟ้าสลัวสลัวอากาศเย็นชื้นจากพวกคนดงไม่ชอบเพราะพาความเจ็บไข้มาให้กลิ่นอับๆของกองไฟซึ่งมอดสนิทไปแล้วยังกลุ่นอยู่เขานึกถึงพลอยผู้มีความงามไม่ผิดเก่าก่อนเขาไม่รู้ว่าชีวิตหล่อนเป็นอย่างไรเมื่อจากที่นี่ไปแล้วมันยังดีกว่าเฟียมซึ่งมีลูกกับเมืองมาผัวเดิมที่ตายด้วยน้ำมือเขาหรือไม่ ความคิดของเพื่อนดีมากถ้าได้พลอยเสียก่อนและถ้าหล่อนติดใจเขาหล่อนก็จะทำให้ผัวไปเสียจากที่นี่หรือไม่อย่างนั้นหล่อนก็ไปกับผัวผลคงไม่หนีจุดใหญ่ที่เขาอยากให้เป็นไปคือไม่ต้องการให้ผัวของพลอยซึ่งจะต้องเกินหน้าเขาแน่เพราะเป็นคนมาจากเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความฉลาดและมีวิชาน่าเกรงขามจริงหรือเท็จมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเขามีเรื่องร้ายๆที่จะทำอีกใครจะเป็นก้างขวางคอหรือจะเป็นชนวนให้เขาได้รับเคราะห์ไม่ได้ เรื่องการที่จะได้พลอยแบบเกี้ยวพาราสีแสนคำไม่เคยคิดเพราะรู้แท้แน่ชัดว่าไม่มีทางที่จะได้ระบินคนนั้นหล่อกว่าเขายังทาบกันไม่ติดเขามีแต่กำลังมีแต่สิ่งที่เขาคิดว่าผู้หญิงชอบใจคือความใหญ่ความโตของบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาซึ่งเฟียมเองยังได้รับความอึดอัดถึงกับเจ็บปวดครวญครางแต่แล้วก็ตื่นเต้นและชอบมันเหมือนบ้าคลั่งเขาคิดว่านี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้ชายมัดผู้หญิงอยู่มือ แต่พลอยจะไม่แลเขาแสนคำจะทำอย่างไรหล่อนจึงจะรู้ว่าเขามีดีเรื่องมันจึงต้องขืนใจกันเสียก่อน ครั้งแรกไม่ได้หมายความว่าเป็นครั้งสุดท้ายแต่มันหมายถึงว่าจะมีครั้งต่อไปอีกเขาเชื่อเช่นนั้น ตกลงเขาตัดสินใจยิงมันเสียตามทางยิงก่อนเข้าหมู่บ้านเราแล้วโยนความผิดให้พวกที่ถูกจับเพราะวิ่งราวอีแหม่มโน่น พวกไหนกันเกิดกลางเขาสืบไปมันก็พวกเราทั้งนั้นเรื่องนี้เองคิดหรือเปล่าแสนคำมันจะย้อนเข้าหาตัวเราพวกตำรวจไม่เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสลักสำคัญหรอกนะมันมีเรื่องยิงกันเหมือนยิงเก้งยิงหมูป่านั่นแหละ เอาไงก็เอาเถอะวะแต่ตอนนี้เราไม่มีโสหุยและเราก็ไม่มีไอ้นั่นด้วยแสนคำอีกคนหมายถึงฟินเขามองหน้าชายทั้งสองทีแรกก็เบื่อหน่ายแต่เมื่อนึกถึงฐานะของตัวที่ดีกว่าและอาจถูกด่าว่ามีความสบายแล้วลืมเพื่อนเขาเอาเงิน200ออกจากกระเป๋า ถ้ามันหมายความถึงว่าเรายิงไอ้นั่นเพื่อเงิน200 บาทของแกแสนคำมันไม่ไหวแน่ทำไมเราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอไอ้เมืองมาก็เพื่อนเพื่อนกันจริงๆด้วยเว้นเสียแต่ว่าเองเป็นเพื่อนกับเรามากกว่าก็เลยช่วยสังหารมันเสียเราไม่ได้อะไรเลยนอกจากเอาฝิ่นยาไส้ไปได้ไม่กี่มื้อเองบอกเราเป็นเพื่อนกันแต่เองได้เป็นเขยปู่สมิงเองฟัดน้องเมียไปคนหนึ่งกำลังฟัดอีกสาวหนึ่งแม่ยายก็รอเองสบายไปแต่เราต้องฆ่าคนให้เองแล้วเองให้200 บาทพอไปนอนให้สบายกว่าหมาไปเพียง 2-3 วันสีแกเองเอาเงินคืนมันไปคนอื่นเกรงใจเรามากกว่ามันเกรงใจนี่มันกำลังดูถูกเราเสียด้วยซ้ำ ค่อยๆพูดกันสีแก่ให้สติเมื่อเห็นว่าสามัคคีกำลังพินาศเพราะความขี้เหนียวไม่เข้าการของเพื่อนอีกคนหนึ่งแสนคำเอามือล้วงกระเป๋าดึงซองหนังดำเก่าคลำแต่เป็นมันริมกระเป๋าขาดเป็นขุยดึงมันออกมาจนหมดปากพูดไปพลาง ข้าไม่ได้คิดอย่างเองคิดข้าคิดอย่างเพื่อนเวลาเองไม่ทำอะไรข้าเลยเองก็มาเอาเงินจากข้าอย่างสบายไม่เห็นจำเป็นต้องลำเลิกเอาไปนี่เป็นเงินของเพื่อนให้ไม่ใช่ค่าจ้างเพราะเพื่อนมันจะจ้างเพื่อนได้ยังไง เกิดหรือเจ้าบุญเกิดรับเงินมาใส่กระเป๋าทำท่าว่าเป็นคนใจนักเลงแต่เขาก็ทายว่ามันเป็นเงินควรที่จะพอใจได้แล้ว อย่าเอาข่าวเหลวไหลมาบอกข้าแล้วกันแสนคำกำชับ ข้าไม่เคยเหลวไหลสีแก้พูดอย่างภาคภูมิใจ อย่าชะล่าใจก็แล้วกันอย่าลืมว่ามันมีดีเฮ้ยสีแก้ร้องพลางเอาศอกกระทุ้งชายโครงแสนคำเบาๆเอ็งมันชอบผู้หญิงแบบเสียเท่าไรเสียไปชิบหายเพราะผู้หญิงอย่างยอมเข้าคุกหรือหมดตัวนี่ทำไมเอ็งไม่คิดเอาฝรั่งเป็นเมียบ้างวะทำไมเอ็งไม่คิดอะไรที่แปลกกว่าคนไทยไม่เหมือนแขกสกปรก ก็หลายหนข้าก็คิดแสนคำผู้บ้าผู้หญิงคลางเสียงระงมในคอด้วยความตื้นตัน อีหน้าตกกระคนนั้นก็สวยบาดใจ สวยผิดตาสูงเลยเอวกลมตะโพกกลมกลึงเจ้าบุญเกิดคลางเหมือนมองเขาเป็นในร่มผ้าผู้หญิงที่มันเรียกว่าฝรั่งเวลาปอกเปลือกแล้วข้างในมันเป็นยังไงวะอยากรู้ให้ซึ้งถ้าเขาเอากูเข้าคุกสัก3 เดือนบางทีกูยอมแต่ถ้าเองเป็นกะข้าเขาบวกของเก่าที่แหกมาด้วยของเดิมเหลืออีก8 ปีแหกออกมาถ้ากลับไปโดยไม่มีคดีอะไรใหม่เพิ่มเติมยังไม่รู้เขาจะคิดค่าแหกอีกกี่ปีและถ้ารีบไปมีเมียแม่มเขาน่ากลัวจะถึง20 ปีเพราะเขาว่าหลวงท่านดูแล้วพวกแม่มพวกฝรั่งพวกนี้ใครไปทำอะไรเขาเขาตามเกาะติดใบหูเที่ยวมึงสีแก้เน้นถ้อยคำอย่างชัดเจนถ้ามันพูดภาษาฝรั่งของมันได้อย่างเดียวคงไม่เป็นอะไรกว่าจะรู้เรื่องคงว่ากันอีกนานแสนคำว่าแต่นี่มันพูดไทยเหมือนคนไทยพูดภาษาลาวยังได้มันคงบอกตำรวจบอกใครต่อใครละเอียดดีกว่าพวกผู้หญิงบ้านเราแล้วเราก็ต้องเข้าคุกเร็วมากที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แต่ถึงยังไงก็เป็นเรื่องน่าคิด แล้วเรื่องพลอยสีแก่หันมาจริงจังกับแสนคำอีกระหว่างนี้มันยังไม่ได้ไปไหนหรอกมันอยู่เรือนตะปุ้นเองรู้แล้วสิมีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งร้ายยิ่งกว่างูจงอางน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งกว่าอะไร แต่สัตว์ร้ายตัวเนี่ยเหมาะจะเป็นเมียเหมือนกันนี่แสนคำบุญเกิดรู้ทันถ้ามันรักก็อาจดีแต่ถ้ามันไม่แยแสแล้วมึงเอ้ยมันหาแต่ความสวยหัวเองยิ่งกว่าเหาติดหัวอีกข้าไม่อยากไปที่นั่นเพราะมันทำเอาหน้าชาไปหลายหนทำไมไม่ไปรอมันที่ลำห้วยมันมีสาวๆหลายคนขนาดเดียวกันไปเป็นหมู่รายกาดเกือบเครือกันมีอีพานทองเป็นหัวโจกอีแพนบอกว่ามันแก้ผ้านอนก็จริงแต่มีปอกหนังผูกที่ขาอ่อนอะไรมีดก็ฝักหนัง มันผูกกับขาอ่อนเหรอแต่เวลามันอาบน้ำก็ไม่มีใครบอกได้ว่ามันมีหรือเปล่าข้าเคยไปดักลำห้วย 2-3 วันเห็นไม่มีท่าแม้เวลาที่เก็บผักมันระวังตัวของมันแจ ฉลาดฉลาดมากอยากรู้ใครจะเอามันได้เผลอเมื่อไรขึงพืชเมื่อนั้นแสงคำพูดอย่างเจ็บใจสีแก่สบตาบุญเกิดแล้วเดินไปหลังต้นไม้ใหญ่เอาตีนอันหนาเทอะทะใหญ่โตจนใช้อะไรหุ้มห่อไม่ได้นอกจากตีนเปล่าเขี่ยกองเศษใบไม้แห้งเสร็จแล้วก้มลงไปคุ้ยดินดึงเอาเหล้ามาขวดหนึ่ง ท้ายบ้านทางเหนือนนไอ้ขีดมันต้มเหล้าเถื่อนไว้ขายพวกบนเขาบางพวกมันซุกเอาไว้ข้าเห็นเลยหยิบมา2 ขวดเล่นเสียขวดหนึ่งนี่เหลือขวดหนึ่งของมันใส่สมุนไพรอะไรด้วยรสเข้าทีแต่ฉุนเต็มประดา คนทั้งหมดแบ่งเหล้ากันดื่มคนละอึกใหญ่แล้วแสนคำก็กลับเข้าบ้านความเปลี่ยนแปลงของปู่สมิงหรือนายพลอยผู้มีความดุร้ายและมีของขลังเหนือหมอผีทั้งหลายจนกระทั่งเป็นที่คล้ามเกรงของคนทั่วไปเป็นเรื่องน่าฉงนของลูกเขยเขาซึ่งก็เป็นคนเกเรอย่างฉมังเหมือนกัน นั่นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขยคนใหม่ของปู่สมิงนั่นเองเพราะแกเอาเรื่องในฝันมาปนเปเรื่องจริงยุ่งไปหมด แกเรียกคนดีมีวิชาที่เหมือนเทวดาว่าคนสายฟ้าหรือมนุษย์สายฟ้ามีความร้ายแรงอย่างความชิบหายแก่ชีวิตมนุษย์ต้นไม้สัตว์และอื่นๆพร้อมกับส่งเสียงดังอย่างน่าสะพรึงกลัวนับครั้งไม่ถ้วนที่มันขู่คำรามโดยไม่บอกว่าเมื่อไหร่จะผ่าลงมาสายอันเรืองรองของมันแล่นแปบปราบไปทั่วทุกทิศรอบฟ้ามีทั้งกลางวันกลางคืนผิดกับดวงอาทิตย์สำหรับกลางวันพระจันทร์สำหรับกลางคืนแต่สายฟ้ามีเสมอทุกเวลา ไม่มีใครรู้ว่ามันจะหล่นที่ไหนคนสัตว์วัวควายป่าเขามันลงมาสังหารได้ทั้งนั้นแกเปรียบคนเก่งอย่างนั้นและบางทีแกละเมอไปว่าแกอาจเป็นคนสายฟ้าไปเสียเองก็ได้เพราะไม่มีใครเก่งกว่าแก เจ้าลูกเขยของแกผู้ได้ลูกสาวแกด้วยอำนาจและความเกเรอย่างพ่อตาแปลกใจที่ว่าเพียงแต่ระบินไม่ถอยหลังหนีแกเหมือนอย่างคนอื่นที่เกรงกลัวอำนาจของแกและทำท่าเหมือนจะสู้เอาเสียด้วยเท่านั้นเองหรือที่ผู้ได้รับสมญานามว่าปู่สมิงเฒ่ามีอะไรทำให้แกมีความรู้สึกอย่างน้อยก็กลั้นกรามต่อระบิน เขาสงสัยหอกเล่มนั้นทำไมมันไม่พุ่งเข้าเป้าหมายคำบอกเล่าของแกเป็นสิ่งน่าสงสัยและไม่น่าเชื่อถือคนกรุงเทพจะมีดีอะไร แสนคำเป็นคนจากที่อื่นละเหเร่ร่อนเหมือนพวกที่มาจากดงลึกหรือพวกที่อพยพข้ามภูเขาบางพวกก็อพยพไปบางพวกอพยพมาชีวิตอยู่กันอย่างพวกเร่ร่อนอย่างพวกชาวเขาเผ่าต่างๆที่ไหนดีก็อยู่นานหน่อยไม่มีใครสะสมสมบัติพัสถานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แสนคำมาคนเดียวมีความดุร้ายเป็นคนจริงละลานใครต่อใครเรื่อยมาความดุและใจคออำมหิตของเขาดูเหมือนจะเป็นที่พอใจของปู่สมิง แรกเริ่มทีเดียวแกไม่ชอบลูกเขยคนใหญ่ของแกที่มีนามว่าเมืองมาแต่สำหรับคนอื่นเขาว่าเมืองมาเป็นคนดีใครได้เป็นเขยจะวางใจได้ว่าลูกสาวตัวจะมีความสุขเพราะเมืองมาเป็นคนไม่สันหลังยาววันหนึ่งหนึ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันรับจ้างทำนาทำไร่ทำของตัวเองบ้างเข้าป่าจับสัตว์ลอบยิงสัตว์เอาหนังไปขายถ้าอยู่บ้านก็สานลอบดักป่าทำลันทำกระบุงแม้แต่มีดฟันหญ้ายังคมกริบเขาทำทุกอย่าง เขาชอบความสงบมากกว่าการต่อล้อต่อเถียงทะเลาะวิวาทเมียของเขาเฟียมเป็นคนปากร้ายและเจ้าชู้เมืองมาถูกเมียด่าเพราะความงุ่มง่ามเรื่องร่วมรักบทรักของเขาไม่ถึงใจเฟียมเขามักตอบเมียง่ายๆให้เมียด่าว่าเขาทำอะไรไม่ค่อยไหวเพราะกลางวันเขาทำงานเหนื่อยเหลือเกินแต่คนทั้งสองก็มีลูกคนหนึ่ง เมื่อปู่สมิงไม่อยู่พวกแสนคำมาหาเรื่องเพราะความเมาแต่เมืองมาไม่สู้เขาบอกว่าไม่มีประโยชน์ที่จะต่อล้อต่อเถียงก่อเรื่องกับคนเมาเฟียมโกรธมากเรียกผัวไหว้หน้าตัวเมียและหล่อนกับแสนคำกับพวกก็ไม่ชอบกัน เพราะความเจ้าชู้และเพราะลูกสาวทุกคนที่เอาความงามมาจากแม่คือทองใสซึ่งเป็นเมียพ่อของเด็กเหล่านี้ด้วยการถูกขืนใจอีกเหมือนกันแสนคำเกิดชอบเฟียมรักเฟียมในที่สุดเขาก็ได้เฟียมด้วยการข่มขืนในครั้งแรกและด้วยการยินยอมเพราะติดใจบทรักแบบดุเดือดของแสนคำอย่างที่พานทองเล่าให้คนอื่นฟัง ไม่ช้าเมืองมาก็ตายเพราะถูกลอบทำร้ายซึ่งผู้คนส่วนมากค่อนข้างเชื่อว่าเมืองมาตายเพราะแสนคำลอบฆ่าคราวนี้ลูกเขยคนใหม่ของสมิงเฒ่ามีฤทธิ์เดชเหมือนพ่อตาไม่ผิดเกะกะอาละวาดรังแกคนคบโจรกินเหล้าเมาเกเรและกลัวเกรงอยู่คนเดียวคือพ่อตาทั้งเขยและพ่อตาจึงอยู่ในป่าดงนี้ด้วยความเป็นสุขเหนือคนมีอยู่สิ่งเดียวที่เขยไม่รู้ก็คือทำไมฐานะพ่อตาจึงดีขึ้นเรื่อยสมัยหนึ่งปู่สมิงจะขายพลอยให้แก่ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเข้ามาทำไม้เถื่อนในดงตะวันตกลึกเข้าไปนั่นแปลว่าเขายากจนต้องการเงินแต่ฐานะของหัวหน้างานที่คอยหาคนคอยคุมงานทำไม้เขามีรายได้มากแต่เขาก็หมดไปด้วยการพนันเลี้ยงเพื่อนฝูงและคนอื่นยังไม่เลือกหน้าเพราะความใจกว้างของเขาเงินจึงน่าจะหมดไปเมื่องานหมดแต่เขากลับมีการใช้จ่ายอย่างมือเติบราวกับมีเงินใช้อย่างไม่รู้หมดเขาขยายบ้านช่องใหญ่โตจ้างคนถางป่าทำไร่กินเหล้าไทยอย่างดีที่มีขายที่อำเภอเช้ายันเย็นต่อค่ำจนหลับพอตื่นมาก็ตั้งต้นเมาต่อไปซื้อผู้หญิงจากพวกลาวพวกขมุเร่ร่อนล้วนแล้วแต่รุ่นกระเตาะซึ่งแต่ละคนพอเป็นเมียเขาคืนแรกรุ่งเช้าก็ปางตายทุกรายไปเงินเหล่านี้มาจากไหน และเพราะเป็นคนดีมีวิชาเขาไปที่วิหารหินร้างซึ่งมีปางสมัยขอมเก่าแก่ไม่มีใครรู้ว่าสร้างสมัยไหนใครเป็นเจ้าของแล้วทำไมมันถึงมาอยู่ในป่าดงพงผีไม่มีใครเป็นนักประวัติศาสตร์ที่นั่นเป็นดงจงอางมีพวกชาวป่าพยายามเข้าไปแต่แล้วก็ตายทุกรายเพราะโดนจงอางขับไล่กัดเอา ปู่สมิงเองเป็นคนเล่าว่านอกจากจงอางแล้วยังมีว่านพิษร้ายกาจซึ่งออกดอกไม่มีฤดูกาลตอนหัวค่ำมันจะเริ่มบานกลิ่นของมันถ้าใครสูดเข้าไปจะลืมอะไรหมดเราอาจเป็นบ้าไม่รู้จักมนุษย์ไม่รู้จักตัวเองในที่สุดจะอาละวาดคลั่งเหมือนคนถูกหมาบ้ากัดและตาย แต่สมิงเฒ่าไปที่นั่นแกไม่ได้บอกใครว่าแกไปที่นั่นเจ้าเขยของแกสะกดรอยไปจะให้ถึงที่หมายแต่พอได้ยินเสียงที่มันบอกว่าเป็นเสียงจงอางร้องความตั้งใจก็ล้มเหลวมันวิ่งป่าราบกลับมันเป็นเรื่องยากมากที่จะเข้าใจแต่ก็ต้องเข้าใจกันว่าเงินทองเป็นลาภอย่างหนึ่งที่ปู่สมิงได้มาด้วยอาคมอันแก่กล้าของแกการเข้าไปในดงจงอางและว่านที่มีกลิ่นหอมเป็นพิษเป็นความเก่งกล้าเหนือคนและต้องเป็นคนดีมีวิชาขลัง บ้านของปู่สมิงจึงอยู่ห่างผู้คนเพราะมีคนตัดทางเดินใหม่ให้ห่างจากบ้านแกด้วยความกลัวแก รวมทั้งบรรดาภูตผีที่แกเลี้ยงไว้ด้วย เมียของปู่สมิงลูกของปู่สมิงเล่าให้พวกชาวบ้านฟังว่าตัวเองไม่เคยเห็นอะไรผิดปกติไม่เคยได้ยินเสียงภูตผีปีศาจ เว้นเสียแต่ในห้องของเขาทองสายบอกคนเหล่านั้นเขาบอกว่าใครไม่อยากเดือดร้อนอย่าเข้าไป ในห้องนั้นมีอะไรก็ไม่รู้ได้มีอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่เห็นแต่ที่เห็นมีรูปปั้นน่ากลัวรูปหนึ่งใหญ่เท่าคนไม่รู้ว่าปั้นด้วยอะไรดำมาเมื่อมถือกระบองมีเขี้ยวเราเห็นแวบเดียวเขาเข้ามาตบฉันกลิ้งไปห้องมันมืดประตูหน้าต่างไม่เปิดเขาว่าฉันอยากคอหลุด มันต้องมีอะไรร้ายกาจยิ่งกว่าที่เมียเขาเล่าเพราะเมียยังรู้เพียงเท่านี้มันมีเสือกินคนเข้ามาคาบคนในหมู่บ้านเมื่อ 2-3 ปีก่อนก็เล่าลือกันว่าเป็นเสือสมิงและในจำนวนนั้นว่ากันว่าต้องมีปู่ร่วมอยู่ด้วยการที่เรียกว่าปู่สมิงจึงเป็นการเรียกที่ถูกต้องและแกก็มักจะพูดว่าหมู่นี้เพื่อนฝูงแกมาจากไหนตอนไหนก็ไม่รู้แล้วเสือเหล่านั้นก็หายไป ต่อมาพวกพรานมาจากอำเภอและจังหวัดซึ่งได้ทราบว่าเกิดมีเสือสมิงตัวใหญ่ขนาดม้าจากคำเล่าลือของชาวบ้านแต่เสือเหล่านั้นหายไปเสียแล้วไม่มีใครเห็นมันอีกปู่สมิงบอกชาวบ้านว่า อย่าคิดว่าเป็นคนแล้วจะฉลาดกว่าพวกเหล่านั้นเสือในป่าไม่เหมือนเสือในกรง คนเข้าใจปู่สมิงอย่างไรก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นเชื่อเกรงกลัวบูชาราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ แสนคำเดินกลับบ้านพร้อมความคิดอันสับสนจนกระทั่งสงสัยตัวเองว่าจะกลัวเจ้าหนุ่มชาวกรุงขึ้นมาอีกคนแล้วหรืออย่างไรเรื่องนี้ต้องพูดกับพ่อตาให้มันขาวให้จงได้เขาขึ้นไปบนบ้านซึ่งมีชันกว้างใหญ่พอที่เด็กๆจะวิ่งเล่นได้อย่างสบายเฟียมนั่งเหยียดขาอยู่หน้าห้องหล่อน เป็นอะไรไปหน้าไม่สบายอยากได้ใครเป็นเมียอีกเหรอเมียถามดักคอก็อยากได้หมดแหละเจ้าผัวพูดยังไม่เกรงใจอย่าพูดถึงแม่นะเฟียมเสียงเขียวแสนคำเดินเข้ามาเกาะบานประตูค้ำหัวเมียเอาหัวแม่ตีนเขี่ยที่เอวเมียอย่างสัพยอกหล่อนปัดพร้อมกับค้อนพูดถึงเรื่องพลอยพูดถึงเรื่องไอ้เขยเล็กคนนั้นก็ฆ่าผัวมันเสียเอาเมียมาทำเมียอีกสิคิดให้ไกลอีแพนอีกคนนึงยังไม่พอหรือไงเฟียมคิดให้ไกลเวลานี้เราไม่ได้มีกันเพียงเท่านี้นะถ้ามันเหมือนแต่ก่อนจะเป็นไรไปปู่สมิงตายไปเรายังอยู่แต่เดี๋ยวนี้เราไม่อยู่เฉพาะเรายังมีคนอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกลำพังพลอยจะเป็นไรไปแต่มีคนอีกคนหนึ่งแน่นอนยังมีใครคนหนึ่งที่เฟียมเองยังไม่ปล่อยให้หลุดลอยไปจากภาพที่พิมพ์ใจของหล่อน ใบหน้าท่าทางการแต่งเนื้อแต่งตัวและความเป็นลูกผู้ชายของเขานายระบินน้องเขยของหล่อน ผัวของพลอยผู้มีโชคดีหล่อนยังนึกอยู่เสมอว่าหล่อนเห็นหน้าเขาชัดเจนเหลือเกินอีตอนที่ชะโงกหน้าเข้าไปมองหนุ่มอะไรหน้างามหาหนุ่มในบ้านต่ำเทียบไม่ได้อีกแล้วมันทำให้จิตใจหล่อนไขว้เขว ไม่ได้อย่าไปทำอะไรเขาหญิงสาวพูดในคอเพราะเองก็ชอบมันอยู่ผัวแทงใจดำเมียฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นผัวยังอยู่ทนโทษไอ้เมืองมาก็อย่ามาด่าฉันอย่างนั้นนะแกกับไอ้สีแก่ไอ้บุญเกิดไม่ใช่เลยที่ทำเขาหน่อยจะมาให้ขึ้นชื่อว่าค่ายฆ่าผัวเพื่อมาเป็นเมียแกทุกอย่างแกทำคนเดียว